สวัสดีค่ะ ช่อง Lanin Cha4289 ยินดีต้อนรับ พบกับการดูดวงความรักทั้ง เจ็ด วัน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ความรักของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ให้น้ำหนักไปกับคนที่มีคนรักคู่ครอง คนคบคนคุยที่ชัดเจน ส่วนคนโสดเหมือนเดิมค่ะหมอจัดมาให้ท้ายคลิป ท่านใดที่ไม่อยากฟังคำบรรยายไพ่กดข้ามไปท้ายคลิปได้เลย ไพ่คุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันเสาร์คือไพ่หกถ้วย ขึ้นต้นด้วยเลขหกและไพ่ ปิดท้ายด้วยความรู้สึกก็เลขหกเหมือนกัน อารมณ์ความรู้สึกของคนวันเสาร์ในปากนี้ เหมือนกำลังอยู่ในภวังค์ของการหวนคืนเรื่องอดีตนะคะ อาจจะนึกถึงเรื่องอดีต อาจจะมีไอเดียมีความคิดที่จะ กลับไปคืนดี หรืออยากจะรื้อฟื้นพลิกฟื้นความสัมพันธ์เก่าๆให้มันลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง บางท่านอาจจะคิดถึงลูกบริวาร บุตรหลานอะไรเหล่านี้นะคะ เพราะไพ่หกถ้วยเนี่ยมันแทนเรื่อง ราวของ สิ่งเก่าๆที่ผ่านเข้ามาแล้วเวียนเข้ามาในสมองให้นึกถึง ถ้าไม่เป็นเรื่องเก่าเรื่องอดีต ถ้าไม่เป็นเรื่องของการขอคืนดีหวนคืน ก็จะเป็นเรื่องคิดถึงลูกถึงเต้า รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ หกถ้วยนี่แทนบริวารตัวเล็กๆน้อยๆ น้องหมาน้องแมวอะไรเหล่านี้ อารมณ์ความรู้สึกของคุณของชาววันเสาร์รู้สึกเช่นนี้ แปดไม้เท้าตัวบอกว่าในการคิดถึงเนี่ยอยากจะติดต่อไปหาใครบางคน รอฟังข่าวอะไรบางคน แต่การรอเนี้ยมันเนิ่นนานกว่าข่าวนั้นมันจะมา บางท่านอาจจะ กลับไปบ้านไปหลบเลียแผลใจ กลับไปถิ่นฐานบ้านเดิม เพื่อรักษาปัญหาหัวใจนะคะ เพราะอะไรมันมีสองดาบด้วยมีดมูลด้วย มันเป็นตัวพิสูจน์ว่า น่าจะมีอะไรง้องแงงง้องแงงให้กันน่ะ ซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะ ถ้าจะใหญ่มันจะใหญ่เรื่องความรู้สึก ในด้านความรู้สึกของคนวันเสาร์ก็แค่ปล่อยให้เวลามันเยียวยาแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น เพราะทุกวันนี้การติดต่อพูดคุยการสื่อสารกันมันยังดีอยู่ ความสัมพันธ์ก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีอยู่ ไม่ได้มีอะไรรุนแรง มันก็แค่กระทบกระทั่งกัน เหมือนลิ้นกับฟัน อาจจะมีเรื่องต้องให้พรากจาก เช่น ต้องเดินทางกลับไปถิ่นฐานบ้านเดิม ไปทำงานที่บ้านเดิม หรือกลับไปเยี่ยมบ้าน กลับไปดูแลผู้คนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนที่เราจากมาไปทำภาระหน้าที่มันเรียบร้อย เพราะมันเป็นความรับผิดชอบของเรา อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ในฝั่งคู่รักคู่ครองขึ้นเด็กถือถ้วย ไพ่ใบแรกของแต่ละคนเหมือนกันตรงหนึ่งนะคะ คือเป็นไพ่ความรักความรู้สึกที่ดี หกถ้วยเนี่ยส่งมอบแต่เรื่องดีๆให้กัน เด็กถือถ้วยเนี่ย เป็นไพ่ของคนติดแฟนขี้อ้อน และเป็นคนที่มอบหมายเรื่องราวดีๆ ความรู้สึกความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคู่รัก ฝั่งคู่รักเนี่ยตัวตนก็เป็นเช่นนั้น แล้วไพ่การเดินทางเกิดขึ้น ไพ่การวางแผนเกิดขึ้น อารมณ์ความรู้สึกของเขา ถ้าหากคู่นี้มีประอ่าขอโทษนะคะ มีปัญหาใดๆที่มาเป็นตัวทำให้ไม่ไม่เข้าใจกัน ทั้งคู่มีความคิดเหมือนกันคือ ถึงเวลาที่เราจะต้องคืนดีกันได้แล้ว ถ้าท่านใดที่ไม่มีปัญหาใดๆกันเลย คนคู่นี้มีความเป็นไปได้กำลังวางแผน เพื่อความเป็นปึกแผ่นของครอบครัว ต่างคน ต่างมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำ คนหนึ่งอาจจะกลับไปดูแล รับผิดชอบ เอ่อ ญาติ หรือภาระหน้าที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดบ้านเกิดอะไรเหล่านี้ อีกคนนึงต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลา ออกต่างจังหวัด วิ่งงานอยู่เรื่อยๆ หรืออาจทำงานเกี่ยวกับโลจิสติก แก๊ป ปี้วิน แท็กซี่ ทหารตำรวจอะไรได้หมดนะ เพราะไพ่ตัวเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นโลจิสติก แต่ถ้าเกิดจะบอกว่าเป็นทำงานที่เกี่ยวกับคนที่มีเครื่องแบบที่ต้องเดินทางตลอด ก็ใช่ด้วยเช่นกัน ตอนนี้อารมณ์ความรู้สึกของคนวันเสาร์และคู่รัก มีความพร้อมที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตคู่ของตัวเอง มุ่งมั่นฝ่าฟัน วางแผน เพื่อจะสร้างความเป็นปึกแผ่นความมั่นคงให้กับครอบครัว หากมีอะไรหมางใจกันทั้งคู่พร้อมที่จะเปิดอกและพูดคุยกัน เพียงแต่ถ้าหากสิ่งใดจะมาขวางกั้นให้ความรู้สึกในใจดำเนินไปได้ไม่สะดวก ช้าลง ติดขัด เกิดจากระยะทาง เกิดจากว่าอย่างที่บอกคนหนึ่งไปที่หนึ่ง คนหนึ่งไปที่หนึ่ง สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยไพ่ของการเริ่มต้นเกิดขึ้น ไพ่ของการตัดสินใจแล้วก็ความละล้าละลังระแวงเกิดขึ้น มันเป็นตัวบอกว่าทั้งคู่เนี่ย ถ้าหากมีปัญหาทะเลาะกันเอง ไม่เข้าใจกันเอง จะเกิดจากความระแวง แล้วถ้าหากมันไม่สำเร็จ ง้อกันไม่ได้ ติดต่อกันไม่ได้ เกิดจากการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน เกิดจากใจลึกๆที่มีปมอยู่ในใจ เต็มไปด้วยความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจทั้งๆที่ความรู้สึกภายในใจ ถ้ามันความรักมันถูกอัดเข้าไปในลูกโป่ง แล้วมันเป็นลมนะที่ถูกอัดเข้าไปในลูกโป่ง ทั้งคู่น่ะเต็มกลืนแล้วอะเต็มที่แล้วอะอยากจะอยากจะกลับมาหากันแล้วอะแต่ยังอาจจะติดตรงที่สื่อสารกันไม่เข้าใจ พูดคุยกันน้อย หรือคุยกันคนละทิศคนละทาง ตลอดเดือนเมษายนเนี้ย วิธีแก้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหา พูดคุยกันไม่รู้เรื่อง สื่อสารกันไม่เข้าใจ ก็คุยกันให้รู้เรื่องสิ สื่อสารกันให้เข้าใจสิ เอาสิ่งที่อยู่ในใจออกมาพูด ไม่ใช่พูดหลบซ้ายหลบขวา แค่พูดตรงๆนะคะ ทุกอย่างก็จะจบ แล้วถ้าท่านใดที่มีเรื่องปัญหามือที่สามรักสามเศร้าเราสามคน เพราะมันมีไพ่ราชินีพระจันทร์คือการต้องตัดสินใจ และไพ่ตัวนี้มันแทนรักแทรกรักซ้อนความสัมพันธ์ที่ลึกลับซับซ้อน เปิดอกคุยกันค่ะ ถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจเลือกแล้ว เมื่อไหร่ที่ไพ่สองใบนี้เกิดขึ้น ท่านใดที่ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ นี่มันถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจแล้วนะ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจใดๆเลย ปัญหายังจะคลาคาซังอยู่อย่างนี้ มันจะวนลูปให้คุณทุกข์ใจไม่สบายใจอยู่แบบนี้ ส่วนท่านใด ที่ต่างฝ่ายต่างต้องมุ่งมั่นในเรื่องหน้าที่การงานห่างไกลกันด้วยระยะทาง แล้วพานให้การสื่อสารนั้นขาดช่วง สถานการณ์ปัจจุบันบอกว่า ขอให้ ลดความเรื่องหวาดระแวงลง เพราะตอนนี้เต็มไปด้วยความหวาดระแวง ยิ่งห่างไกล ยิ่งคิดมาก ยิ่งมโน เมื่อถามว่า ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่รักที่ต้องห่างไกลกันด้วยระยะทาง ด้วยภาระหน้าที่ที่ต่างดึงของเอ่อดึงทั้งสองฝ่ายออกไปคนละฝั่ง คนนู้นไปทางนี้ คนนี้ไปทางนั้น มันจะจบในเดือนนี้ไหม ไม่หรอกค่ะ เมื่อมี The Moon เกิดขึ้นเนี่ย ทุกอย่างมันยังไม่ลงตัว มันยังไม่นิ่ง แต่มันมีนิมิตหมายที่ดีเกิดขึ้นแล้ว เพราะเมื่อมีไพ่เด็กถือไม้เท้าเกิดขึ้น เรื่องราวดีๆ การเริ่มต้นดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ขอให้คุณตัดสินใจเลือก เพราะในการเดินทางหรือการแยกย้ายกันไปทำมาหากิน มันจะมีเหตุหนึ่งปัจจัยหนึ่งนี่แหละ ที่ทำให้คุณคนใดคนหนึ่งต้องเลือก ใครจะเป็นคนเสียสละ ใครจะเป็นคนเดินหน้า ถ้าคุณตัดสินใจได้ปัญหานี้มันก็จะจบในเดือนเมษา แต่ถ้าไม่ได้นะ ตามหน้าไพ่เนี่ย เมษาเนี่ยก็ยังคุกรุ่นกันอยู่อย่างเงี้ย ยังละล้าละลังกันอยู่ หลังเมษาค่อยมาดูอีกทีนะคะ ก็อยู่ท่ามกลางความไม่สบายใจกันอยู่อย่างนี้แหละ ไม่สบายใจอันเกิดจากอะไร ไพ่สองใบเนี้ย มโน กลัว กลัว ความเปลี่ยนแปลงในอนาคต กลัวความไม่แน่นอน วันนี้ยังไม่มีอะไรทั้งคู่รู้ดี ตลอดเดือนเมษาเนี่ยทั้งคู่รู้ว่าอย่างไรเสียก็ไม่มีอะไรเสียหาย แต่กลัวเหลือเกิน ถ้าจบไม่ได้ภายในเมษา ความเปลี่ยนแปลงนี้มันอาจจะทำให้ กระทบกับความเป็นคู่ของเราก็ได้ มันถึงเวลาต้องเลือกนะคะ คุณสองคนจับมือคุยกันเลยว่า ใครจะเป็นฝ่ายเลือก เพราะถ้าหากเป็นเรื่องหน้าที่การงานมันน่าจะมีเรื่องบางอย่างที่ให้ต้องคนนึงต้องอยู่กับที่อ่ะ อีกคนนึงต้องเสียสละ เพราะถ้ามันมันเหมือนลักษณะที่ว่าต้องโยกย้ายด้วยกันทั้งคู่อ่ะ ลองไปปรึกษากันดูนะคะ ทำบุญอะไรดีมีทั้งสองดาบ แล้วก็มีน้ำมูล ไป ทำบุญด้วยแสงสว่างนะคะ ชำระหนี้สงฆ์จ่ายค่าน้ำค่าไฟ สำคัญยิ่งกว่า พูดคุยกันให้มากขึ้น ท่านใดที่มีการปิดกั้นการสื่อสาร เพราะสองดาบนี้มันเป็นอะไรที่ติดขัดเรื่องการสื่อสาร แล้วเพราะมันถูกสนับสนุนด้วยน้ำมูลเนี่ย ก็เปิดซะ มีอะไรพูดคุยกัน แล้วมันจะจบ ทำบุญแค่เสริม แต่ถ้าคนที่ไปทำบุญไร้สติ ไม่สามารถใช้สติปัญญาในการ control ตัวเองได้ มันก็ลำบาก เดี๋ยวหมอจะดูให้นะว่าสถานการณ์ถ้าหากมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ทิฏฐิมานะขึ้นสำคัญเลย ปัญหาเกิดจากความอีโก้ อยากเอาชนะ แล้วก็คำพูดคำจาที่ไม่ดีต่อกัน แล้วก็ความที่เขาเรียกว่ายังไม่จริงใจกับการแก้ไขปัญหากันจริงๆนะคะ แล้วถ้ามันจะพังนะ คือถ้าหากมันจะพังพังด้วยเหตุนี้จริงๆนะ เพราะเมื่อมี The Moon เกิดขึ้นเนี่ย ความไม่แน่นอนในสายสัมพันธ์มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วถ้ามันจะไปต่อไม่ได้ เกิดจากตรงนี้เลย ห้าดาบ ทิฏฐิมานะ อยากเอาชนะค้าคานกัน ไม่ฟังใคร ฉันขอเป็นคนเอาชนะ แล้วใช้คำพูดใช้อารมณ์ด้วยกันทั้งคู่ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าก็ตามนะ หากถึงเวลาต้องตัดสินใจเลือกก็เลือก เพราะคุณทั้งคู่น่ะ เอาจริงๆ รักๆเลิกๆมันมาสักพักแล้ว ตัดใจจากกันไม่ได้เด็ดขาดสักที มันชัดเจนอยู่แล้วว่า หันหลังให้กันไม่ได้ หันหลังให้กันไม่ได้จะหันหลังทำไม ก็หันหน้ามาจับมือกันซะสิ นะ เดี๋ยวมาดูคนโสดนะคะ คนโสดวันเสาร์ คิงถือไม้เท้า เอ้ย คิงถือถ้วย ฉันจะเอาใบนี้ The Tower The Star ห้าไม้เท้า The Empress เอาละค่ะ ได้มาละ ไพ่คนโสด สำหรับคนโสด วันเสาร์ ประจำเดือนเมษายนนี้ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาของคนโสดวันเสาร์คือ คิงถือถ้วย ค่อนข้างดูเงียบๆเหงาๆเศร้าๆในใจเหมือนกันนะคะ เมื่อ ถามถึงความรู้สึกของ คนวันเสาร์คนโสดเนี่ย ถามว่าในเดือนนี้รู้สึกอย่างไร มันดูเหงาๆน่ะ อยากมีใครสักคนเข้ามา เคียงข้างดูแลหัวใจเหมือนกัน แต่ถ้าใครจะเข้ามา ก็ต้องให้ความสำคัญกับครอบครัว คือถ้าเข้ามาแล้ว จะแค่สนใจคนวันเสาร์อย่างเดียวไม่ได้ ต้องเห็นความสำคัญของคนในครอบครัวของคนวันเสาร์ด้วย และเมื่อไหร่ที่มันเป็นไพ่ คิงถือถ้วยส่วนใหญ่ คนที่อยู่ในสถานะเนี้ยนะ อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านความผิดหวังเรื่องความรักมาก่อน อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ร้าง ถึงขั้นบางคนอาจจะมีลูกติดอะไรพวกนี้ก็ได้นะ ถึงแม้จะเป็นโสดใส่กิ๊ก ถ้าโสดใส่กิ๊กก็จะออกแนวประมาณ เซนซิทีฟ ให้ความสำคัญเรื่องความรักความรู้สึกและคำพูด ดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกกันมากกว่า ถ้าเข้ามาแล้วไม่ละเอียดอ่อนเพียงพอ คงจะคบจะคุยกันได้ยาก แล้วตำแหน่งความรักใหม่ขึ้น The Tower อาจจะได้เจอความรักใหม่แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน อาจจะเจอกันด้วยอุบัติเหตุทางรักอะไรแบบนี้อ่า เหมือนโฆษณาเหมือนหนังที่ขยันชนกันนะชนแล้วก็รักกันอะไรประมาณนั้นนะ แต่มันคงไม่ถึงขนาดนั้นแล้วเขาเรียก The Tower มันคือสิ่งที่คาดคิดไม่ได้เอ่อไม่ได้คาดคิดเป็นสิ่งที่ไม่ได้ plan เอาไว้อาจจะได้เจอเจอกันอย่างนั้นอุบัติเหตุรักอะไรประมาณนี้ คนคนนี้เป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียวรุนแรงค่ะ The Tower ฟ้าผ่ายอดตึกคนตกมาตายกันเพียบเนี่ยอารมณ์ไม่ธรรมดา เป็นคนชัดเจนเถนตรง อารมณ์ชัดเจน ถึงขั้นเกรี้ยวกราดเลยก็ว่าได้ และถ้าหากไม่มี ใครเข้ามาเลยถ้าไม่ใช่ไม่ได้เจอคนลักษณะนี้อย่างนี้นะ The Tower เขาบอกว่าช่วงเนี้ย ไม่มีใครเข้ามาหรอกถ้าเข้ามาก็มาประเภทว่า เอ่อ เหมือนรถเมล์ผ่านมาน่ะ แตะเบรกนิดนึงแล้วก็ไป ไม่ทันได้ขึ้นหรอกแค่ถามทางไปไหมไม่ไปก็ออกไปอะไรประมาณนี้เราจะเจออะไรประมาณอย่างนี้แหละ แต่ถ้าจะมีเข้ามาก็จะเป็นลักษณะอย่างที่หมออธิบาย สายสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรเขาเรียกว่าคนนึงเนี่ยสบายๆอีกคนนึงจุกจิกวุ่นวาย ความสัมพันธ์ต้องปรับจูนกันเยอะเพราะ ห้าไม้เท้าที่ตีกันไปมามันเป็นตัวบอกว่ามีบางเรื่องที่เข้ากันไม่ได้แต่อีกคนนึงอ่ะเปิดใจมากเลยไม่เป็นไรฉันพร้อมที่จะเรียนรู้ เห็นหญิงสาวที่เปลือยกายเทน้ำถ่ายเทไปมาไม่เป็นเป็นตัวบอกว่า โอเพน ต้อนรับทุกอย่างมีอะไรพูดคุยกันได้แต่อีกคนนี้ก็ตั้งแง่มาก มันเลยให้ทำให้สายสัมพันธ์ระหว่างที่คบที่เรียนรู้กันเนี่ย ต้องปรับจูนเรื่องทัศนคติมุมมอง หรือไม่เช่นนั้นก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นระหว่างสายสัมพันธ์ อาจจะมีคนอื่นเข้ามาเกาะแกะวุ่นวายไม่ได้สงบเลย คนตีกันแย่งชิงกันน่ะ เดาออกไหมว่ามันคืออะไรอาจจะคบๆกันไปแล้วอาจจะมี เจ้าที่เก่าหรือว่า บริหารเสน่ห์เก่งมีคนเข้ามามากมายวุ่นวาย ระหว่างความสัมพันธ์ของคู่นี้ ต้องเรียนรู้กันไป ยาวๆไกลๆเพราะ มีคนหนึ่งไพ่ใบนี้สิริได้เลยนะน่าจะเป็นคนวันเสาร์มีคนคนหนึ่งที่เปิดใจ พร้อมรับ ทุกสถานการณ์จริงๆมีปัญหาฉันพร้อมเรียนรู้ทำผิดฉันให้อภัย หล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ที่ตะกุกตะกากนี้ด้วยความเมตตาและเอื้ออารี ไพ่สรุปบอกว่า ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นถึงเอื้ออารีขนาดนั้นเพราะ อาจจะรักเขามาก อาจจะอยากได้ใครสักคนไว้เคียงข้างจนมีการตามหาตามง้อกันเกิดขึ้น และในระหว่างเส้นทางนั้นน่ะ ให้ระวังว่ามันจะมี ความสัมพันธ์ที่ไม่ปรารถนาแทรกเข้ามามือที่สามอาจจะแทรกเข้ามาเขาอาจจะเป็นคนที่ หว่านเสน่ห์เก่ง มีคนเข้าหามากมายเยอะแยะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ ของคนวันเสาร์คนโสด ถ้าจะมีใครเข้ามาให้ระวัง ความสัมพันธ์นั้นไม่ได้จริงใจ The Tower เข้ามาเกรี้ยวกราดไม่พอ The Tower มันเป็นไพ่ร้ายดังนั้นความรักที่เข้ามาอย่าคาดคะเนว่ามันจะดีแล้วยิ่งถูกสนับสนุนด้วยไพ่ ความรักซับทับซ้อนความไม่จริงใจ สนับสนุนถึงสามใบด้วยกัน ถ้าคุณคิดจะคบเพื่อเรียนรู้ดูใจคบไปยาวๆ ถามตัวเองว่าวันนี้ถ้าหากมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต เพราะคุณต้องการเขา เพื่อคลายเหงาหรือว่าเขาดีจริงๆเขาทำให้คุณเห็น ว่า เขามีรักแท้ให้คุณเห็นจริงๆ กลับไปถามตัวเอง ถ้าตามหน้าไพ่ไพ่ขึ้นขนาดนี้ อยู่เป็นโสดเดินเที่ยวลันลาคนเดียวไปก่อนพฤษภาค่อยว่ากันใหม่แต่ถ้าคิดจะมีใครไว้เที่ยวสงกรานต์ไม่ว่ากันเพราะว่า สถิติของคนที่มาดูช่องหมอนินส่วนใหญ่เป็นวัยผู้ใหญ่คิดเองได้แต่ถ้าเมื่อไหร่มี The Moon มีเก้าถ้วยแล้วมีห้าเหรียญอย่าเปย์ให้เขาก็แล้วกัน ระวังเนื้อระวังตัวเพราะความสัมพันธ์ไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่นะ ทำบุญอะไรดี สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียน แล้วก็ ทำบุญลงศพ ปล่อยชีวิตสัตว์ ครบค่ะ มี The Moon มาด้วยทำบุญชำระหนี้สงฆ์จ่ายค่าน้ำค่าไฟอยากทำอะไรไปทำเลยค่ะเพราะไพ่การให้ทาน พระจันทร์มืดมนมนเอ่อมืดมน มืดมนอนธการห้าไม้เท้า The Tower ตีกันเละเทะ แล้วแต่จะทำอะไรก็ทำและที่สำคัญ มันมี The Moon ขึ้นมาซ้ำสองใบ มันยิ่งมาขยี้ ให้ชัดเจนว่า ระวังอะไรที่ไม่แน่นอน มันจะเกิดขึ้น อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นอย่าคิดว่าเป็นในสิ่งที่ได้ยิน วิเคราะห์ให้ดี ฟังมาถึงตรงนี้แล้วท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดให้หมอนินด้วยนะคะ ถ้าหากท่านใดต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วการดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะและที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ยังไงก็เอาง่ายๆแฟร์ๆกันหน่อยก็คือ กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอนินหน่อยก็ได้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ